อาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ดรอุมาศรีบุญเรือง เปิดเผยผลงานวิจัยภาวะโลกร้อนกับปัญหาน้ำใต้ดินในประเทศไทย พบว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาปริมาณน้ำบาดาลเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เฉลี่ยปีละ หนึ่งถึงสอง เมตร ซึ่งอาจส่งผลต่ออาคารที่ปลูกสร้างระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพราะอาคารเหล่านี้ถูกสร้างในสภาพดินแข็งไม่มีความชื้นเมื่อปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น ทำให้ดินมีความชื้นจนรับน้ำหนักได้น้อยลงร้อยละ สี่สิบ จนอาจส่งผลต่อความเสี่ยงที่อาคารทรุดหรือถล่มได้